คือเราต้องการให้ยางเป็นพืชเศรษฐกิจ
อืม
ไม่ใช่พืชการเมือง
อืม
ระบบตลาดเป็นคนจัดการนะครับ ไม่ใช่นักการเมือง
อืม
เข้ามาบริหารจัดการเอาไปเล่นเกม
อืม
โครงการแปดแสนไร่
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเป็นเป็นพืชการเมือง
เป็นพืชการเมืองไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะชาวบ้านถูกหลอกไม่ได้ปลูกยาง
อืม
และมีผลกระทบคือต้นกล้ายางราคาสูงขึ้นโดยไม่มีเหตุผลราคายางแทนที่จะแพงกลับถูก
อืม
ต้นกล้ายางควรจะถูกกลับแพง
อืม
ถามว่าเกิดจากอะไรเกิดจากนโยบายรัฐ
อืม
รัฐธรรมนูญบอกห้าหมื่นคนร่างกฎหมายได้แต่ผมถามว่าถ้าไม่ผ่านในห้าร้อยคนยกมือให้ห้าหมื่นคนมีความหมายไหมไม่มีความหมายเพราะนั้นทางเดียวที่เราจะอยู่รอดได้เราต้องเข้าไปเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจ
อืม
แล้วบริหารจัดการเอง
อืม
ถึงจะอยู่ได้
อืม
เราต้องมีกฎหมายของเราเองที่ไม่กระทบกับคนอื่น
อืม
ตอนนี้เราแนวคิดเนี่ยเราตั้งโดยชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทยเป็นมติ
อืม อืม
ของชุมนุมสหกรณ์
อืม
ซึ่งเราดูแล้วไม่ขัดกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นชุมนุมสหกรณ์ก็มีหน้าที่ต้องไปช่วยกันทำให้หกร้อยกว่าสหกรณ์เนี่ยซึ่งเป็นสมาชิก
อืม
เห็นด้วย
อืม
แต่วันนี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐพอเห็นแนวทางนี้ก็พยายามที่จะไม่ให้เราสามารถไปสื่อสารถึงพวกนี้ได้
อ๋อเป็นช่องทางเรา
มีช่องทางใช่
เช่นวิธีการเขาเช่น
วันนี้เนี่ยจะเห็นว่าคำว่าเครือข่ายจะเข้ามามีบทบาทเยอะ
อืม
หน่วยงานของรัฐไปตั้งเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยาง
อ๋อ
เห็นไหมพวกสื่อน่าจะรู้นะเพราะเขาเชิญไปเพจทัวร์ไปอะไรบ่อยๆนั่นแหละคือหายนะของเกษตรกรชาวสวนยางไม่ให้รวมกัน
อืม
วันนี้หกล้านคนถ้าเกษตรกรทุกคนเปรียบเป็นยางหนึ่งต้นคุณจะเอายางหกล้านต้นมาตั้งรวมกันเป็นสวนยางหรือคุณจะยืนเป็นยางต้นเดียว
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณยืนเป็นยางต้นเดียวคุณมีพันไร่คุณยืนเป็นยางต้นเดียวได้เชิญ
อืมอืมอืม
เพราะไอ้คนสามไร่ห้าไร่มันจะรวมกันจะยืนเป็นสวนยางแล้วมันรวมกันมันจะได้มากกว่าพันไร่ที่คุณมี
อืม
ตอนนี้เนี่ยนโยบายเราคือเราจะต้องการมีพรบยางสำนักงานกองทุนเนี่ยเราต้องการแก้พรบมันมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องยางคือมีกองทุน
อืม
มีองค์การสวนยางมีกรมวิชาการเกษตรโดยสถาบันวิจัยยางหลักๆมีแค่สามหน่วยงานนี้แค่นั้นเราไม่ต้องการกระทรวงเกษตรเราต้องการแค่ระดับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องยางพอ
อืม
เพราะยางไม่ได้ขึ้นกับพาณิชย์
อืม
ขึ้นกับกระทรวงเกษตรเป็นพืชตัวเดียวที่ขึ้นกับกระทรวงเกษตร
อ่า
เราต้องการแค่นี้แล้วกำลังคนที่เรามีกับสมาชิกเนี่ยมากพอที่จะขับเคลื่อนสังคมยางในไทยเนี่ยให้เป็นหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องมาเห็นด้วยทุกคน
อืม
ห้าคะแนน
ห้าคะแนนจากปาร์ตี้ลิสต์
ห้าคน ขอห้าคน
ขอห้าคนก็ไซส์ขนาดพรรคชูวิทย์
และนโยบายเราคือร่วมรัฐบาลอย่างเดียว
อืม
เพื่อที่เข้าไปผลักดันไปอะไร
ผลักดัน
ใครใครทะเลาะกับใครก็ทะเลาะกันให้จบแล้วเราก็จะที่เหลือเราก็ทำงานกับคนชนะ
อืม อืม
แต่ขอดูแลเรื่องนี้
อืม
ช่วงจังหวะที่เราตั้งพรรคเนี่ย มันสั้นมาก
อืม
เราจะลงให้ทันเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะเพราะเราแค้นมาก
อืม อืม
แค้นมากที่สิบสี่วันที่คุณสุเทพบอกว่า สิบสี่วันเกษตรกรอยู่ไม่ได้ก็จะทำบุญไปให้อ่ะ
อืม
ไอ้คำนั้นเนี่ยคนใต้นั่งรถมาสามสิบคนมานั่งอยู่ในทำเนียบเนี่ย
อืม
มันฟังแล้วสะอึกกลับบ้านนะ
อืม
ก็เลยมีมติตั้งพรรคนั่นแหละวันนั้นน่ะ
เจ็บใจคำพูดคุณสุเทพ
เจ็บใจคำพูดคำนั้น
อืม
เราเลยตั้งเอง
อืม
แล้วพยายามยื่นแต่ทีนี้ว่ามันติดปัญหาว่าชื่อพรรค ก็บอกไม่ได้ เป็นชื่อต้นไม้ ถามบอกแล้วทำไมพรรคชาวนาได้ไหม ก็อาชีพอันนั้นเป็นอาชีพ ก็มีเอฟเฟกต์พอสมควรแต่สุดท้ายเรายืนยันว่า เราก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนไปเจรจา เพื่อนนักเรียนกับพวกกกตแหละเรารู้จักเป็นนายทหารนะบอกช่วยช่วยหน่อยท่านเสไปช่วยพูดหน่อย บอกให้พรรคเล็กๆกระจอกกระจอกเงี้ยมันตั้งให้มันตั้งมึงจะตั้งได้เปล่าก็ไม่รู้มันจะมีเสียงบอกไม่รู้ นะสีสันประชาธิปไตย อย่าไปอะไรมากเลยเขาผิดยิ่งกว่านี้อีก
อืม ก็เลยได้มา
ก็ ก็เลยได้มาแล้วต้นชื่อต้นไม้จริงแต่ว่า โอ้โหอันดับหนึ่งของโลก
อืม
ใช่ไหมฮะ
ทำไมพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่กับยางพารามาแท้ๆเลยแต่ทำไมไม่เข้าใจปัญหายางพาราแล้วไม่ไม่แก้ปัญหายางพาราให้สำเร็จ อะไรบังตา
คนที่สนับสนุน ประชาธิปัตย์ ส่วนใหญ่ก็คือโรงงาน
อืม
แล้ววันนี้โรงงานยางทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นลูกครึ่งหมดแล้ว
อืม ลูกพูดกันเลยไทยมาเล
ไทยมาเลไทยจีนไทยสารพัดชาติ เพราะทุนไม่พอ
อืม
ธุรกิจนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ทุกคนก็ต้องขยายของตัวเองพอขยายตัวเองก็ต้องร่วมทุนถ้าผมเปรียบเทียบนะ
อืม
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ย เพื่อไทยเนี่ย ไล่ทุบพ่อค้า รายใหญ่ๆไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมทุบ
อ่า
ไปเลี้ยง ชาวบ้าน
อืม
คนตัวเล็กตัวน้อย เอามาเป็นพวก
อืม
แต่ประชาธิปัตย์เนี่ย จับมือกับพ่อค้าออกนโยบายมา กินหัวคิว
อืม
มองง่ายๆแบบนี้
มันต่างกันเยอะ จริงๆแล้วเพื่อไทยเนี่ยดีกว่าจุดยืนดีกว่า
คือเขาฉลาดกว่า
เขาฉลาดกว่า
เพราะพ่อค้ามันหนึ่งคนก็หนึ่งเสียง แต่เขาทำมาหากินแบบลึกซึ้ง คือเงินเนี่ยทุกบาทที่ปล่อยลงไปในระบบ มันถูกเก็บกลับโดยโรงงานพวกนี้หมดแหละพวกพ่อค้าหมดนั่นแหละ
อืม
แต่ประชาธิปัตย์เลือกที่จะจับมือกับพ่อค้ารับเงินจากพ่อค้าเลย
อืม
แล้วไปทำนโยบายถ้าเปรียบเทียบนะเราไม่ได้กล่าวหานะ
อืม อืม